นี่นะคะต่อไปแล้วก็จะไปแช่ตู้
เย็น
ในช่อง
ฟิต
คัตเตอร์ไม่เห็นคมเลย อุ๊ย คมแล้วค่ะ
ไม่เจ๊ ทำไมอากาศมันร้อนอย่างนี้เนี่ย
ก็นี่มันเดือนเมษาเป็นหน้าร้อน
แต่มันร้อนมากเลยอ่ะอยากกินอะไรที่เป็นไอติม
อยากกินไอติม ก็ชวนพ่อไปซื้อสิ
พ่อไม่อยู่
พ่อไม่อยู่ทำเองสิ
ทำไม่เป็น
เรื่องง่ายแค่นี้ทำไมถึงทำไม่เป็นเฮ้ยพี่สอน อยากทำไหม
อยาก
ไป
มีอะไรบ้างอ่ะมีอะไรบ้างบอกมา
ก็มีอยากกินรสอะไรล่ะ
อะไรก็ได้
ที่บ้านมันมีนมอะไรบ้างนมโอวัลตินใช่ป่ะเออก็ทำนมโอวัลตินแค่
เออไปไปไป
ไปอุ้ยเรื่องง่ายแค่นี้ทำไมเป็นโถเอ้ย
Later.
ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วง
ป้าเลี้ยงเฟรมถือโอกาสและวงกลับมานะคะ
ใช่ค่ะวันนี้ก็จะมาทำ
ไอติมโอวัลติน
ใช่ค่ะเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือน
มกรากุมภาเมนาเมษา
เดือนนี้เป็นเดือน
เมษา
ใช่ค่ะเป็นเทศกาลสงกรานต์นะคะเพราะว่ามันเป็นฤดูร้อนที่ร้อนมากๆเราก็เลยอยากกินไอติมค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ช่วงนี้โควิดนะคะเราก็เลยออกจากบ้านไม่ได้
เราก็เล่นน้ำไม่ได้
เพราะว่าเราจะเป็นโควิด เราก็จะทำไอติมนะคะ
ใช่ค่ะ
วัตถุดิบหลักก็คือ
นมโอวัลติน
ต้องเข้าแล้วแหละเราก็จะมาเริ่มตัดตรงหัวตรงนี้นะคะให้เป็นรูเสียบไม้ได้
ขั้นตอนนี้นะคะต้องมีผู้ใหญ่คอย
คอยดูแล
ใช่ เพราะว่า
เรามีพี่เอเป็นคนคอยดูแล
โอ้คัตเตอร์คมมากเลยนะ
ไม่คมได้ไงคะเพิ่งเปลี่ยนใบมีด
นี่นะคะน้ำเพชรก็เป็นคนเสียบนะคะ
เจาะเข้าไป
ใส่ได้ไหมอ่ะ พี่เจลเสียบโอ้พอดีเลยอ่ะ
เห็นปะ
คิดคำนวณ
แล้วเราก็จะไปทำอีกสามกล่องค่ะ
ทำตอนนี้เลยค่ะ
ทำแล้วค่ะ นี่นะคะต่อไปแล้วก็จะไปแช่ตู้
เย็น
ในช่องฟิตใช่ค่ะเราก็จะไปแช่นะคะรอถึง
หนึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งวันนะคะ
ไม่หนึ่งชั่วโมง
หนึ่งวันหรือหนึ่งวันนะคะ
ใช่ค่ะหรือหกชั่วโมงถึง ใช่ค่ะเราจะไปแช่กันเลยค่ะ อยากกินแล้วร้อน
The next day.
ตอนนี้นะคะก็ผ่านมาหนึ่งวันแล้ว
ใช่ค่ะเราแช่ไอติมโอวัลตินไว้นะคะหนึ่งคืน
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่ามันจะแข็งช้ามากเลยแต่ตอนนี้มันแข็งแล้วค่ะ
ใช่ไหมคะ
ทัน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 
เสร็จแล้วนะคะแล้วก็กินได้เลยนะคะ
อย่าเพิ่งสิคะ
ทำไมคะ
เราต้องแกะกล่องก่อน
อ้าวลืมไปเลยค่ะ
เกิดกินแบบนี้นะคะเอออยู่อยู่ในท้องแน่ นี่นะคะ
เสร็จแล้วนะคะเราต้องเอาคัตเตอร์เนี่ยมาตัด
ใช่ค่ะแต่ตอนขั้นตอนนี้นะคะต้องมีผู้ใหญ่คอยช่วยด้วยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะบาดมือ
ใช่แล้วค่ะเราก็จะให้ทีมงานแกะ
พี่เอเช็ค
ไม่ทำอะค่ะ
อ่ะ
คัตเตอร์ไม่เห็นคมเลย อุ๊ย คมแล้วค่ะ
โอ้ไอติมหักแน่
โอ้ไอติมหักค่ะ
คน
เราต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะทุกคน
One hour later.
ตอนนี้นะคะเราก็ได้จัดเป็นที่เรียบร้อย
ใช่ค่ะเราก็ได้ตาแบบนี้
เราจะแกะแบบนี้
นี่เราจะมาลองแกะกันเลยนะคะต้องกลับด้านแบบนี้นะคะโอ้ โห คุณดูสิมันใหญ่มากเลยนะแล้วเหมาะกับหน้าร้อนแบบนี้เลย
ไม่อยากกินแล้ว อร่อย
อร่อยละพี่เจลองชิมค่ะ อืม คือสวรรค์
เป็นไงคะชื่นใจไหม
ชื่นใจมากค่ะ
เป็นเมนูที่เหมาะกับหน้าร้อนมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
น้อง
ง่ายมากเลย
ใช่สามารถทำตามได้กันง่ายๆเลยนะ
ใช่ค่ะนี่ค่ะมีวัตถุดิบแค่โอวัลตินค่ะ
กับไม้
อุปกรณ์ก็มีแค่ไม้ แค่สองอย่าง
ใช่
ใช่ค่ะเอ้ยสามอย่างอยู่ในตู้เย็น
ถ้าเกิดน้องๆนะคะ
อยากได้ไอติมแบบเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ก็อย่าลืมไปทำได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะสามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายขอตัวไปกินนี้ก่อนนะคะ
เลยค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะ